ปี 2552 ปีที่ 6 ของ GTH เป็นปีที่มีความสำคัญมากที่สุดปีหนึ่ง หลังจากที่ GTH อยู่ในช่วงล้มลุกคลุกคลาน จนเกือบจะต้องปิดบริษัทมาแล้ว
พอเราทำอะไรมาสัก4 ปี 5 ปีแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ยังไงดีวะเราจะทำไปทำไมวะในเมื่อทำไปแล้วมันไม่เห็นผลน่ะ
ตอนแรกที่เราคิดกันว่าโอ้ยสบาย <laughs> ปีหนึ่ง 8-9 เรื่องอัดเข้าไป
แถมพอทำ8เรื่องนั้นหนึ่งในนั้นเนี่ยโปรดิวเซอร์แบบพี่เก้งต้องไปทำเป็นผู้กำกับด้วยตัวเองอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังของการทำในตอนต้นเนี่ยมันอ่อนแอ มันก็อยู่ที่ instinct ละว่าแต่ละโปรเจกต์มันจะเดินไปยังไง เราไม่มีระบบการมาช่วยกันอ่าน ช่วยกันดู ช่วยกันวิเคราะห์ เพราะว่าทำแค่งานของตัวเองมันยังทำไม่ทันไง มันก็เลยพี่เลยว่ามันเลยเกิดค่อนข้างเกิดปัญหา แล้วก็ทุกคนก็จะรู้สึก อ่อนล้า
นั่นแหละฮะคือจุดที่ผมเชื่อว่าพอทุกคนมันเริ่มได้คิดเริ่มได้สติเนี่ยมันก็เริ่มย้อน เอาคำถามเดิมๆเนี่ยกลับมาถามตัวเองแล้วก็เริ่มตอบอ๋อเราทำหนังกันเยอะเกินไปเราผ่านกระบวนการในการอนุมัติโปรเจกต์กันง่ายเกินไปเรามีความเกรงอกเกรงใจกันสูงไปคือทำไมเราไม่เอาเรื่องของระบบเราไม่เอา อะไรหลายๆอย่างเข้ามาวิเคราะห์มาจับมันในเมื่อทุกคนก็เป็นแทบจะเรียกว่าเป็นเซียนของการทำหนังอยู่แล้วมันก็เลยเกิดแนวคิดที่ว่าทั้งนั้นทำไมเราไม่ตั้งเป็นระบบบอร์ดขึ้นมาโดยดึงจุดแข็งของแต่ละคนเนี่ยมาตั้งเป็นบอร์ดซึ่งบอร์ดจริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องเยอะมากซึ่งจริงๆบอร์ดของ GTH ก็มีประมาณ8คนเท่านั้นแล้วเราก็มาใช้วิธีการลงคะแนนเสียงด้วยกันเหมือนกับเอาเสียงข้างมากซึ่งเราก็เซตไว้ที่ 75% ถ้าเสียงผ่านที่ 75% ก็ถือว่าผ่านซึ่งพอมันมีการเสนอแนวคิดนี้ออกมาแล้วทุกคนยอมรับเนี่ยผมว่าโอ้โหมันเป็นระบบที่ดีมาก
พี่จำได้ว่าพี่เดินไปคุยกับพี่เก้งว่าสงสัยต้องขอร้องพี่เก้งภาษาพวกพี่ที่คุยก็คือว่าพี่โดนใบแดงแล้วล่ะ งดกำกับ5 ปีเถอะ ไม่ใช่ว่าหนังพี่ไม่ได้ตังค์นะคือเราขาดโปรดิวเซอร์เราขาดหัวเรือใหญ่ ที่จะดำเนินการทำหนังเรื่องนึงให้มันไปสุดทางให้ได้ และตอนนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นเรามีวิกฤตการณ์เรื่องหมากเตะด้วยซึ่งมันเป็นความโชคร้ายอะค่ะก็ผู้กำกับตอนนั้นก็เป็นคุณปิ๊งซึ่งเราก็รู้สึกว่าปิ๊งควรจะมีโอกาสได้ทำผลงานของตัวเองแบบที่เป็นจริงๆอ่ะก็เลยคุยกับพี่เก้งพี่เก้งก็เลยบอกอ่ะก็โอเคก็มาเป็นโปรดิวเซอร์ก็ลงมาตั้งแต่ โปรเจกต์จนถึงกระบวนการการเข้าไป ในการถ่ายทำช่วยกันดูเรื่องตัดต่อไปจนถึงการโปรโมทคือเหมือนกับว่าเราลงไปในทุกกระบวนการเหมือนถ้าย้อนกลับไปได้มันเหมือนตอนที่เราทำแฟนฉันจริงๆ
มันส่งผลชัดเจนมากมันส่งชัดเจนมากในการทำงานว่ามันดีขึ้นและอันที่สองที่ตามมาก็คือการที่เราลดจำนวนการผลิตลงจากหลายๆเรื่องเนี่ยเหลือประมาณสัก3เรื่องเนี่ยซึ่งสเกลของ3เรื่องเนี่ยเป็นสเกลที่ดีที่สุด
เราจะไม่ทำหนังเยอะๆอ่ะ เราจะทำแบบทำมันอย่างดีแล้วก็ค่อยๆค่อยๆทำให้มันดีเป็นแต่ละ part แต่ละ part ของมันไปอะฮะ คือทุกคนคิดกันอย่างนี้เลยนะฮะแม้กระทั่งพี่จีน่า จีน่าคิดเปล่าวะ
และผลจากระบบบอร์ดนี่เองที่ทำให้ GTH ได้หนังทำเงินเรื่องใหม่ขึ้นมา
หนังเรื่องแรกที่ถ้าจะนับเนี่ยน่าจะนับที่เรื่องรถไฟฟ้ามาหานะเธอมากกว่าที่ว่ามันมีเรื่องของระบบมันมีเรื่องของ ผ่านกระบวนการของการยื่นเรื่องเสนอเรื่องแล้วก็มีการมาดีเบตกันมาวิเคราะห์กัน
ไอเดียมันได้ถูกพัฒนาวันต่อวันเลยนะฮะแล้วก็เป็นไอเดียที่ไม่มีกำหนดส่ง
จำได้ว่า reference แรกที่พี่เก้งมาเปิดให้ดู Mood and Tone มันคือหนังแบบหนังหว่องกาไวเลยอะแบบเหงาเหงา พระเอกเหงาเหงาตอนกลางคืนนั่งกินบะหมี่ถ้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูแบบ ใช่เหรอวะแล้วแบบแล้วเลือกพี่ปิ๊งกับเลือกเราแล้วมันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนพี่เก้งก็บอกไม่เป็นไรนะแต่น้องลองไปพัฒนาดูก่อนอะไรเงี้ยทำไปทำมาจากไอ้หนังหว่องคาไวใน reference ที่พี่เก้งเอามาให้ดูอะ มันกลายเป็นหนังโจซิงฉือได้ไงไม่รู้ <laughs> คือพี่ปิงเขาก็จะมีความสุขกับการ input character นางเอกมากคือปกติเนี่ยมันจะมีคำกล่าวว่าผู้กำกับ มักจะเหมือนพระเอกในหนังของเขา แต่อีพี่ปิงเนี่ยเป็นอีกอย่างพี่ปิงเป็นผู้กำกับที่มักจะเหมือนนางเอกในหนังของเขาคือเขาจะสนุกคิดตัวละครนางเอกอะไรเงี้ย
แล้วนางเอกที่ถูกคัดเลือกให้มาเป็นตัวแทนของปิ๊งในหนังเรื่องนี้ก็คือ นางเอกหน้าใหม่แกะกล่องที่ชื่อคริสหอวัง
จริงๆคริสเคยถ่ายโฆษณาค่ะ แล้วก็จะมี บริษัท casting ที่คริสไป cast อยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยเหมือนบอกว่าเนี่ยหาคนหมวยคริสช่วยมา cast หน่อยคริสก็ไม่รู้หรอกว่าไป cast หนังอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค กูเข้าใจมึงไม่เคยมีแฟนไง มึงเลยไม่เข้าใจกู
นี่เปิด พูดอย่างนี้ไม่ถูกนะ ฉันอะไม่มีแฟน เพราะว่าฉันอยู่กับพวกแกไง
ก็ไป cast แล้วก็ผ่านไปนานมากเหมือนกัน แล้วก็ GTH ก็โทรมาบอกว่าได้เล่นหนังเรื่องรถไฟฟ้านะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็จนเข้าไปคุยกับในบริษัท ถึงจะรู้ตัวว่า เล่นกับพี่เคนธีรเดชเหรอ เหรอ แล้วก็ค่อยดีใจแบบครั้งใหญ่อีกทีนึงอะค่ะ เพราะตอนแรกเหมือนแบบ เหมือนไม่ได้นึกไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าจะแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และรถไฟฟ้ามาหานะเธอก็เป็นโปรเจกต์ที่เรียกได้ว่าทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่างมั่นใจถึงศักยภาพบางอย่างของหนังที่สามารถเป็นหนังทำเงินได้
คือมันมีแววว่ามันจะฮิตก่อนที่หนังมันจะ ทำโพสเสร็จอีกอะฮะ คือไอเดียมันต้องพูดตั้งแต่เราถ่ายไปได้ไม่กี่คิว แล้วเขาเอา footage มาเรียงเนี่ยไอเดียก็พูดเหมือนกันว่าแบบ เฮ้ยมันพุ่งเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคนะอย่างเงี้ย
มั่นใจตั้งแต่หนังก่อนฉายเลยอะว่ามันดีแน่นอนด้วยความที่ตัวหนังเนี่ยดูแล้วมันเอกฉันท์ ว่าหนังสนุก
คือรถไฟฟ้านี่ชอบตั้งแต่ดู cutting แรกจำได้ว่าตอนที่ไปดูในห้องฉายหนังเราอะดูแล้วแบบคิดขึ้นมาได้เองเลยว่าหนัง100 ล้านแน่นอนเพราะแบบเวลาดูแล้วมันมีความสุขมากแล้วแบบมันมีพี่ชอบหนังที่มันมีมุกตลกแบบไปเรื่อยๆอะ คือมันไม่ได้ทิ้งจังหวะให้มีช่วงเบื่อ ทุกครั้งที่แบบไปนิดนึงมันก็จะมีอะไรยิ้มยิ้มให้เรานิดนึงหรือไม่ก็ขำไปเลยแล้วก็กลับมายิ้มยิ้มใหม่อะไรประมาณนี้มันไม่มีม้วนไหนที่แบบสนุกแล้วก็ม้วนไหนที่เบื่อนึกออกมามันก็แบบมันเป็นกราฟที่ดีอ่ะ
และขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณเคนธีรเดชคุณคริสหอวังค่ะน้องแพทอังสุมาลิน
และเมื่อหนังเข้าฉายก็ทำให้ชีวิตของใครหลายคนเปลี่ยนไป
ก่อนที่วันที่แถลงข่าวเปิดตัวหนังอะค่ะ ก่อนจะเข้าไปในโรงอะพี่เก้งเดินมาบอกยินดีด้วยนะน้องแล้วก็ตบไหล่คริสแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวออกจากโรงชีวิตน้องจะเปลี่ยนแต่หลังจากนั้นอะปีหนึ่งอะ เข้าใจแล้วว่าพี่เก้งหมายความว่ายังไงค่ะ คือ เปลี่ยนไปนี่คือหมายความว่ากิจกรรมที่ทำทุกๆวันของน้องมันจะไม่ได้เป็นแบบที่น้องเป็นอยู่วันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นมีงานมีทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเข้าใจพี่เก้งตั้งแต่วันนั้น
และสำหรับปิ๊งที่เคยผิดหวังครั้งใหญ่มากับหมากเตะโลกตะลึงนี่คือการกลับมาอย่างสง่างามของเขา
หลังจากที่ผมทำหมากเตะแล้วหลังจากที่รถไฟฟ้าประสบความสำเร็จเนี่ยสิ่งที่ผมบอกกับคนใกล้ตัวก็คือว่าแบบ ที่ผมได้จากหนังสองเรื่องนี้ก็คือว่า ชัยชนะหรือการประสบความสำเร็จเนี่ยไม่เคยให้อะไรเลยความพ่ายแพ้และความล้มเหลวเนี่ยสอนเรามากกว่าเพราะความล้มเหลวของหมากเตะทำให้ผมสามารถที่จะคุมงานรถไฟฟ้าได้สะดวกราบรื่นและมันไม่แทบจะไม่มีอุปสรรคเลยมันเพราะมันเหมือนว่าจุดอ่อนหรือว่าอะไรก็ตามที่เราเคยเอาไม่อยู่ตอนหมากเตะเนี่ย มันสอนให้ผมแบบวางแผนในการทำงาน ละเอียดยิบและเป็นอย่างดีซะจน ตอนถ่ายทำจริงผมเจอปัญหาน้อยมาก
หลังจากนั้นภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้จาก GTH ก็กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนจับตามองและความสำเร็จครั้งนี้ก็กลายเป็นการต่อยอดนำไปสู่เส้นทางการทำหนังครั้งใหม่ของผู้กำกับที่แจ้งเกิดจากหนังผีอย่างบรรจงปิสันธนกูลคนที่ตอนนี้ใครๆก็เรียกเขาว่าผู้กำกับพันล้านพักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันต่อครับ
กวนมึนโฮเป็นหนังที่ผมกลับมาเครียดอีกครั้งหนึ่งกลัวว่า ออกมาปุ๊บจะกลายเป็นหนังที่ได้ชื่อว่าเป็นหนังรัก GTH ที่แย่ที่สุด